สวัสดีมักแฟนเกมทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่รายการ Let Me In Thailand เอ้ยไม่ใช่สิ Let Me in Thailand นะครับ ศัลยกรรมพลิกชีวิตวันนี้นะฮะ เรามีสองท่านด้วยกันที่จะมา ศัลยกรรมพลิกชีวิตกับเรานะฮะ เราไปพบเขาเลยดีกว่านะฮะ มาครับ ตามผมมาเลย นี่ครับก็คือสองท่านที่ จะมาศัลยกรรมพลิกชีวิตกับเรานะ เปิดให้ครบต้องเปิดทั้งสองท่านออกมาและเชิญมาทั้งคู่นะ ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องเสี่ยงว่าใครจะได้นะครับ ได้ทั้งคู่ เออคนนี้ ก็นะครับ ก็การศัลยกรรมของเรานะ ง่ายๆครับ แค่ แตะ แตะเจ้าตัวกามเทพเนี่ยครับ เรื่อยๆ โฆษณาไม่เกี่ยว ไป เรื่อยๆ นะ พอหมดนะฮะ เราก็จะเปลี่ยนไปที่คนหนึ่งนะ โอ้ย เยอะอย่างนี้วะ เยอะมากเลยนะฮะ แต่ให้หมด แต่ให้หมด สำหรับใครที่อยากจะ เข้าคอร์สศัลยกรรมนะฮะ ลิงก์อยู่ใต้ description นะฮะ แต่บนดิ อ่านะต่อ ต่อ จริงๆนะ อืม คนนี้นะ อ่า ให้ทายว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย ติ๊กตอก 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 โอเค หมดเวลา เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเธอเป็นผู้หญิงผู้ชาย เดี๋ยวนะครับ กดผิด กดผิด ค้างไปเลย ชิบหายละ ชิบหายแล้ว ค้าง โอเค งั้นก็เปลี่ยนเกม นะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ เอออย่าง เออช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะ อ่ะเสกมา ใจสั่งมาอ่ะ ออกสิ เยอะแยะ เครื่องเป็นอะไรเนี่ย ค้างอีกแล้ว กดไม่ได้ ชิบหายแล้ว รอ ยังได้ไหม อันเนี้ย อ๋อไม่โหลดเล็กน้อย ค้างเล็กน้อยนะ กว่าเธอจะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนสิว่าก่อนที่เธอจะมาศัลยกรรมพลิกชีวิตกับเราเธอมีหน้าตาเป็นยัง ไง นี่นะครับก็คือ หน้าตาของเธอนะก่อนที่จะมาศัลยกรรมกับเรานะ เป็นอย่างนี้นะ หลังจากการศัลยกรรมครั้งแรกไปนะเธอก็เริ่มใส่ส้นสูง แล้วก็ถอดเสื้อนะ แล้วก็เริ่มมีการวาง หนังสือไว้บนหัวเพื่อให้หลังตรงนะ แล้วก็เริ่มใส่กระโปรงกับ รองเท้ายาวๆนะ แล้วก็เริ่มมีการต่อผมนะ และและและเธอก็เริ่มสวยขึ้นในครั้งที่หกนะ เริ่มแลดูเป็นสตรีมากขึ้น ทั้งชุด อย่างกับเจ้าหญิง ชุดนักเรียนนะ ชุดตำรวจตอนนี้ชุดพยาบาลนะ ในอนาคตเธอยังคงศัลยกรรมต่อไป อีกนะ จะไปอีกท่านหนึ่งนะฮะ กดผิดค่ะ ไม่ตอบสนองเลย ยอมแล้ว เปิด เปิดใหม่ดิ เปิดใหม่ ปัดทิ้ง เปิด เปิด เปิดใหม่ เปิดใหม่ อ่า เดี๋ยวอันนี้เราจะไปดู เดี๋ยวขอศัลยกรรมนิดนึง จริงๆก่อนหน้านี้นะ ได้มีคนมา เอ่อ ศัลยกรรมกับเราท่านแล้วนะ มาเป็นเหยื่อของเรานะ อย่างเช่นท่านนี้นะ อ่า ชื่ออะไร ริน เมื่อ นี่คือสภาพเมื่อก่อนนะ ก่อนสันนะ อันนี้คือหลังสันนะ สุดยอดไปเลยทีเดียวนะ อีกท่านหนึ่งนะ อ่า ชื่อ อะ อะ อะไรไม่รู้อ่ะ ชอนเหรอ อ่านไม่ออก นี่คือสภาพก่อนสันนะ และนี่คือหลังสันนะ สุดๆไปเลย อีกคนนะ เรียว ใช่ป่าวะ น่าจะใช่ นี่คือก่อนสันนะ แต่นี่คือหลังสันนะ โอ้พระเจ้า โฮลี่ชิตมาก คนต่อไป อ่า อ่า ไม่รู้ นี่คือก่อนสันนะ แต่ละคน shota ทั้งนั้น หลังสัน โอ้ บอกนี้อย่างนี้นี่ yes แน่นอนนะ yes เลยนะ อาคาโนะ อาคาเนะ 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 นี่คือหลังอะ อืม คนนี้เป็นคนที่ คือบอกอย่างนี้ผมก็บอกเป็นผู้หญิงผมก็เชื่อ เหยื่อรายต่อไปรอเราอยู่นะ แต่กว่าจะเก็บคนนี้ไม่ใช่ง่ายทีเดียว เราจะกลับไปดูที่ไอดอลหนุ่มของเรานะ ซึ่งกลายกลายเป็นไอดอลสาวไปแล้ว โอ้ยากเย็นเหลือเกิน อ่ะ โบนัส อ่ะ โบนัสมา พอมันเปิดปุ๊บ เราก็ปิดปั๊บ แล้วมันก็จะเสกออกมา นี่เต็มเลย แล้วก็กดให้หมดนะ โอเคนะ ผมว่าคลิปนี้คงจะอ่า ไม่ได้ยังสันกันไม่เสร็จนะ ซึ่งเอ่อพอเริ่มครั้งก็ ต้องค่อนข้างที่จะต้องระวังแล้วก็ใช้เวลานานพอสมควรนะ ก็เอาเป็นว่า ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าเราก็จะมาตามติดชีวิตว่า พวกเขาเหล่านี้ จะพลิกชีวิตได้ขนาดไหนนะ ก็สำหรับวันนี้ กูต้องลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นี่ คลิปอย่าลืมโอ้ไปเลย โอ้ อ่ะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์คลิปนี้ถ้าชอบ เท่านี้ถ้าอยากดูคลิปอื่นๆอีก รับรองว่ามีอีกเยอะ แล้วก็ไปกดไลค์ Fanpage กันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเนอะอย่าลืมกดเครื่องหมายตัว ไอ เพื่อดู information ต่างๆนะครับ แล้วก็ ใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้ description นะ ไปแปลงเพศผู้ชายกันได้นะในวันนี้ เค ที อาร์ ลาไปก่อน สวัสดีครับ นี่ ไม่น่าเชื่อว่า น่ารักมาก